นะฮะมีรถกระบะ เข้าใหม่หนึ่งคัน นะฮะคันนี้คือขับมา <laughs> ขับมาเพิ่นวะ ยก สไลด์มาจากกรุงเทพมหานครเลยนะฮะ นี่ครับคันนี้เลย Mazda Fighter Fighter เปล่า คันนี้นี่ครับ สีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่มีรอยตีนแมว <laughs> ไม่มีรอย อ่าขนไก่ขนเกยนะฮะไม่มีเลยเพราะว่าอะไร นะฮะเพราะว่าเขาทำสีมาใหม่ๆ นะฮะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงขายนะ นะฮะมาดูกันนะว่ารถมีปัญหาอะไรไหมนะฮะว่า ไม่รู้ว่าเขาขายทำไมนะฮะยังไม่ได้เห็นตัวจริงเลยนะก็เลย ให้รถสไลด์ไปยกเอาเลยนะฮะคันนี้ เป็นรถปี ปีไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับตัวนี้ นะฮะเอา เดี๋ยวขับออกมาอีกนิดนึงดีกว่า นะ นี่ นี่ครับภายใน คือ นี่อะไรเนี่ย โอ้ เอา มือ มือแหย่ไม่ได้ครับ อืม โอ้ เอาดูภายในก่อนแล้วกัน นะก็ตัวนี้หายนะปุ่มแอร์เย็นนะแอร์เย็นดู สวยนะเพราะว่าเขาเพิ่งทำความสะอาดมาแต่ เหมือน ยังไม่เก็บงานเท่าไหร่เลยเหมือนทำสีเสร็จแล้วก็เอามาขายเลยนะ นะ นี่ครับกระจกฝั่งซ้ายไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้นไม่ลงนะ แต่ข้างขวาเนี่ยขึ้นลงปกตินะครับเนี่ย วิ่งสองแสนเจ็ด โอ้เบรกมือเบรกมือทำงานอยู่นะ แต่ ไฟไม่โชว์ โอ้เหมือนเสียงในอัน โหทำไมตั้งรอบสูงมากเลยครับ พวงมาลัย power ครับ ไรพาวเวอร์นะฮะตัวนี้ อ่ะมาจอดตรงนี้ดีกว่า ให้มันอยู่ผู้เดียวมันนะฮะ โอ้รอบสูงอยู่ครับตัวนี้ เอาเบรกมือใช้ได้ไฟระบบไฟออกหมดนะฟีดน้ำพองน้ำผมออกหมดนะครับเนี่ย นะฮะก็โอ้โหเป็นใส่ อันนั้นอย่างดีมีกล้องด้วยนะฮะกล้องมีไหมเนี่ย ไม่มีกล้องนะครับ แต่รอบสูงอยู่นะผมว่า เนี่ยครับทำสีไหมใหม่ นะสีแป้งยังไม่ออกเลยนะสีแป้งหรือเรียกเขาเรียกอะไรล่ะ นะไอ้ที่โป๊สีอ่ะนะฮะตามซอกตามอะไรยังไม่ได้ทำความสะอาด เยอะเลยนะฮะเป็นสีโอ้โหดูสีแบบ สีน้ำเงินแก้วนะฮะ สวยกิฟเลยอ่ะโอ้มีรอยแล้วเนี่ย รอยอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นรถแต่งซิ่งนะครับดัดแหนบมาด้านหลัง เล่มชุดโอนครบนะครับคันนี้ เสียงสายพานจะดังหน่อย นี่ครับ โอ้กระจกนี่เป็นกระจกอ่า กระจกใสแล้วก็มีข้างบนนี่จะเป็นเห็นไหม นะใสเลยนะแต่ข้างบนนี่จะเป็นฟิล์มแบบกระจกแบบเงาเงา แม็กเนี่ยใส่ดู แต่งซิ่งดัดแหนบมาจัดทรงมาแล้วนะครับคันนี้ นี่ดูทรงก่อน สวยนะรถสวยดีครับ <laughs> สวยดิเขาทำสีมาทั้งช่วงล่างเลย นี่ครับ มีแบบยางอะไหล่ให้ด้วย นะ นี่ท้ายก็มีแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะฮะ ใครจะไปหาทำมาหากิน นะฮะก็ลองมาดูโอ้เย็บเลย นะตอนนี้พอทำไปขายของตลาดนัดได้อยู่นะ นะครับ ไปขายนงขายน้ำเปิดก็ง่ายอยู่ครับนะฮะ ฝาท้ายเปิดง่ายปิดง่ายอยู่ ชุดโอนครบเลย นะตัวนี้คือไม่ได้ทำอะไรแล้วนะแค่ไปติดฟิล์มถ้าไม่อยากให้ใครเห็นข้างในก็ไปติดฟิล์ม อีกนะฮะให้มัน มืดกว่านี้นิดนึง กระจกเปลี่ยนมาใหม่ เอากระจก แต่งซิ่งวะเนี่ย เรื่องเป็นแบบนี้ นะฮะกระจกไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวนี้ไหม เครื่องเสียงมีนะตัวนี้ นะแอร์เย็นเพลงเพราะ นี่ตาไฟยังใสๆอยู่ มาเป็น ขนาดตาไฟยังเป็น แก้วเลยนะไม่ใช่พลาสติก เหมือนทุกวันนี้นะฮะ ภาษีขาด ขาดเดือนนะครับขาดเดือน ขาดเดือนที่แล้วนะฮะนี่เพิ่งขาด มาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็เขาน่าจะเก็บงานมานะตอนนี้ เอา ก็เอาแบบนี้แล้วกันนะแบบว่า ลักษณะแบบว่าผมซื้อรถเก่ามาแล้วมาทำขายอย่างนี้นะ feel feel คล้ายๆกันเลย นะแต่อันนี้คือ รถบ้านนะครับเป็นซื้อซื้อรถบ้านมาแล้วก็เขาก็ขายนะฮะ มีฝาสูบนี่น่าจะมีการทำมานะฮะ ทำมาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลย นะฮะดู น็อตยังแดงๆอยู่ น้ำมันอันนี้คือผมดึงออกมานะเครื่องพอได้นะครับเครื่องไม่อายนะแต่รอบมันทำไมเขาตั้งสูงจังเลย นะ ต้องตั้งลงอีกมั้งเนี่ย เป็นเครื่องธรรมดานะสองพันห้าธรรมดา สีเดิมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นสีของอะไรนะ เนี่ย โอไรพาวเวอร์ รถขับได้นะคือลองขับแล้วล่ะนะลองขับแล้วขับได้ไกลอยู่ นะฮะแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มคลัตช์นี่น่าจะ ทำมาใหม่นะฮะซื้อมาใหม่ เนี่ย สวยอยู่นะ เอาใครหาอยู่ อันนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับไป ขายของตลาดนัดนะฮะเครื่องทรงเครื่องเสียงนะครับเนี่ยลำโพง สองข้าง แล้วก็ปีจะอยู่นี่นะฮะ ปีเครื่องเสียงอันนี้อะไร อันนี้วิดีโอเอ้ยอะไรล่ะ เขาเรียกว่า ไม่รู้นะฮะ <laughs> เนาะ ก็เนี้ยข้างล่างนี่จะเป็นขยายขยายอยู่ตรงนี้ เอาก็ ลองมาดูนะฮะคันนี้ใครหาอยู่ เนี่ย ปลาหมากก็มีครบหมด ไอ อะไรเนี่ย โอ้ตุ่มหูอ่ะ โอ้มีที่ พันตีนไก่ด้วย ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ รถอะ เก็บงานมายังไม่ได้วิ่งเลยฝุ่นปงฝุ่นแป้งยังมีอยู่เลย นะฮะขี้อะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย หนูวะเนี่ยเหมือนรถจอดแล้วมาทำป่ะไม่แน่ใจนะฮะเก็บสีงาน ทั้งคันเลย เนาะ ราคา นะขายอยู่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปดนะ เจ็ดหมื่นแปดนะครับคันนี้ แต่งซิ่งมาแล้วจัดทรงมาแล้วนะฮะดัดแหนบมานะ ดัดแหนบมาเรียบร้อย ฮะไฟเตอร์ เครื่องยนต์สองพันห้า เนี่ย ดัดแหนบตรงมาแล้วนะฮะ เอาวัยรุ่นสร้างตัว ไปเอาไปทำกินนะฮะ ขายนงขายน้ำ ก็ลองมาดูนะฮะคันนี้เข้าใหม่ๆเลย ไม่ได้ดูรถเลยให้เขาไปยกสไลด์เอาเลยนะฮะคันนี้นะ อัตราเสี่ยงก็สูงอยู่นะฮะไม่รู้ว่าเครื่องเป็นยังไง นะฮะแล้วก็รถสไลด์เขาไปเอาก็ รถสตาร์ทไม่ติดอีกนะฮะเขาบอกก็แบตหมด เอาก็ว่ากันไปครับคันนี้คันหาอยู่ก็ลองมาดู นะฮะสำหรับ Mazda Fighter นะฮะปีไหนไม่รู้ นะเพราะว่ารถเก่าแล้วนะฮะ ส่วนมากรถเก่าๆเขาไม่ค่อยถามถึงปีหรอกนะรถยี่สิบปี สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้ว อันนี้ เสียงกลองนี่ดังมากเลยเพราะว่ามันมันเนี่ย มันหลุด